ไทเกอร์ หลับปุ๋ยหลังพวงมาลัย ก่อนจะถูกจับข้อหาเมาแล้วขับ มีรายละเอียดเพิ่มเติมใหม่ๆ เกี่ยวกับการจับกุมนักกอล์ฟในตำนาน ที่บ่งชี้ว่าไทเกอร์อาจจะมีส่วนร่วมในอุบัติเหตุก่อนที่เขาจะถูกจับตัวใน JUPITER รัฐ FLORIDA นักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของโลกถูกจับเมื่อเช้าวันจันทร์ เนื่องจากถูกสงสัยว่าเมาแล้วขับ เจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจพบแอลกอฮอล์ในเลือดของเขา เจ้าตัวได้อธิบายว่ามีอาการไม่พึงประสงค์ เนื่องจากได้รับประทานยาตามใบสั่งแพทย์ เจ้าหน้าที่พบว่าเขานอนอยู่หลังพวงมาลัยในรถเบนซ์ที่จอดอยู่ข้างทาง โดยรถมีสภาพยางแบนแต๊แต่ตั้งสองล้อ และก็ยังมีร่องรอยความเสียหายที่กันชนด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วย ไทเกอร์ได้บอกกับตำรวจว่าจะขับรถไป แอล เอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเขาไม่ทราบว่าเขาจะไปที่ไหน และก็ยังไม่สามารถผูกเชือกรองเท้าของตัวเองได้ มิน่าละเนาะถึงถูกสงสัย เขาบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาง่วงนอน เพราะว่ากินยาไปสี่ชนิด ซึ่งรวมถึงยาแก้ปวดไวคดิน ซึ่งเป็นยาโอปอยด้วย ไทเกอร์ได้ถูกปล่อยตัวออกมาหลังจากนั้นไม่นาน เขาได้กล่าวขอโทษ แล้วก็บอกว่าไม่รู้เลยว่าการรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งเนี่ย มันจะมีผลแรงขนาดนี้ สามปีที่ผ่านมา ไทเกอร์ต้องทนทรมานจากอาการปวดอย่างรุนแรง และเพิ่งจะเข้ารับการผ่าตัดเนื่องจากอาการปวดหลังและขา เมื่อเดือนที่แล้วนี้เอง